สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะพาเพื่อนๆนะครับมา ชม ไผ่ข้าวหลามเปาะนะครับ วันนี้ทางสวนได้ทำการนำไผ่ข้าวหลามเปาะนะครับ มาลงปลูกขยาย จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นนะครับ ไผ่ข้าวหลามเปาะชุดนี้นะครับ เราเพาะจากเมล็ดนะครับ ตัวนี้เขาจะมีรู นะครับ มีรูตั้งแต่เล็กๆเลย นี่ นะครับ นะครับ มีรู มีรูทุกลำครับ นี่ นะครับลักษณะ พื้นที่ปลูกนะครับ ไผ่ข้าวหลามเปาะชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งไร่สองงานนะครับ เราก็ได้ทำการเตรียมดินเรียบร้อย ตอนนี้กำลังทยอยลงปลูก นะครับ โดยทีมงานของทางสวนนะครับ ไผ่ข้าวหลามเปาะนะครับ ก็เป็น อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ นิยมไปทำ ข้าวหลามนะครับ โดยสายพันธุ์นี้นะครับ ไม่ต้องปอกนะครับ ไม่ต้องปอกเปลือกนะครับ เรา สามารถกระเทาะได้เลยนะครับ ทุบทุบแล้วก็ปอก ได้เลย เราจะปลูกเป็นแถว ทุกต้นค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับ ทางสวนก็เลย นำไผ่ข้าวหลามเปาะมาเร่งขยายพันธุ์ ลงปลูกแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีครับ เราก็จะมาดูอีกทีว่า เขาจะโตได้ประมาณไหนนะครับ ปกติ อายุประมาณ สอง ปีนะครับ สอง ปีขึ้นไปนะครับ ก็ สามารถตัดมาทำข้าวหลามได้แล้วนะครับ นี่ครับ ราก รากออกเต็มที่แล้วครับ
รูเขา
นี่ดู เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ พันธุ์ ข้าวหลามเปาะนะครับ พันธุ์ไผ่ข้าวหลามเปาะ สามารถติดต่อทาง Facebook นะครับ เพจสวนธนภัทรสกลนคร หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยได้เลยครับ